ป้าหน่อยมีหอยสวยนะก็อยากจะโชว์หอย มีหอยสวยก็อยากจะโชว์หอยแต่ช่วงก่อนที่เราโชว์หอยเนี่ย เราก็ยังไม่มีดอกนะแต่ตอนนี้ไม้มันเปลี่ยนไป หอยก็สวย หอยก็สวยเนาะนี่นะหอยก็สวย ดอกก็สวยเห็นไหมคะ ดอกก็สวยเนี่ยค่ะก็เลยพาชมหอยอีกสักคลิปหนึ่งป้าหน่อยก็จะทำคลิปไว้ด้วยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวพอช่วงไม่มีดอกเราก็จะ เอาที่ไม่มีดอกให้ชมจริงๆนะช่วงนี้มันปลายฝนต้นหนาวออกดอกรอบต้นเลยเห็นไหมคะนี่เห็นไหม ออกดอกรอบต้นเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเนี่ยค่ะ หอยสวยๆมีคนหลายคนอยากจะมาทะเลแล้วใช่ไหมคะไอ้ต้นเดฟเนี่ยมันเกะกะเดี๋ยวจะต้องตัดทิ้งแล้วเนี่ยค่ะพันเกะกะเดฟแบบนี้รกรุงรัง เนาะสู้ ทิรันเซีย ใบแหลมเนี่ยมันออกดอกสวยมากค่ะเนี่ยค่ะต้นนี้ก็เป็นหอยแบบนี้ค่ะนี่ค่ะเขาจะเจาะแบบนี้ให้เลยเนาะ เห็นไหมเขาเจาะหอยให้ แล้วก็ร้อยด้วยเส้นเอ็นแล้วก็ทนทาน ทนทานมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาดูหอยนี้ก็สวยแต่ว่าหอยนี้เส้นเอ็นขาดนี่เส้นเอ็นขาดเนาะ เราก็ไม่มีหอยกับลูกกระปัดจะร้อยร่วงทิ้งไปหมดแล้วนะก็เหลืออยู่สองสาย เนี่ยเหลืออยู่สองสาย ต้นนี้ก็ให้ดอกอีกเห็นไหมที่ทันเซียให้ดอก ช่วงนี้เนาะนี่ป้าหน่อยไม่ทราบว่าจะไปออกคลิปวันไหนแต่หอยต้นนี้ ตรงนี้เป็นหอยแบนๆเนาะเนี่ย ทุกคนก็สามารถที่จะมาเที่ยวทะเลแล้วก็เอาถุงมาด้วยนะมาเก็บพวกเปลือกหอย แล้วไปทำเองก็ได้เนาะถ้ามีฝีมือเนาะเนี่ยโดยเฉพาะหอยแครงที่เรากินน่ะ ใช่ใช่ใช่หอยแครงที่เรากินน่ะเพื่อนๆอย่าทิ้งเนาะเอามาเจาะแล้วก็ร้อยแบบนี้ เห็นไหมคะเนี่ยเป็นเก็ตไอเดียให้เนาะอ่ะเสร็จแล้ว มาดูต้นนี้เมื่อกี้มันออมชมพูแต่ต้นนี้มันเป็น โอ้ <laughs> หนอนเจมเมโจไดกิน อันนี้เป็นออมทองนะเดี๋ยวต้องเอาออกแล้วแหละ นะอันนี้ก็สวยค่ะแต่นี้มาดูหอยอันนี้เป็นหอยเม่น อันนี้เป็นหอยเม่นเห็นไหมคะเสียงนกเขา <laughs> ป้าหน่อยอยู่กับธรรมชาติเห็นไหมนกเขาจุกูจุกูเนี่ยฮะ เนี่ยอยู่กับหอยเม่นค่ะนี่หอยเม่น เห็นไหมหอยเม่นก็สวยนะ ทุกคนมาเที่ยวทะเลก็เลือกชนิดหอยได้เนาะ แล้ววิธีร้อยอันนี้เขาก็เป็นหอย เป็นหอยแบบนี้เลือกแบบไหนคือเราชอบแบบไหนเห็นไหมเนี่ยอันนี้หอยแบบกลมๆเห็นไหมคะ นะอันนี้หอยแบบแหลมๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ มาทะเลชะอำหัวหิน นะไม่รู้ว่าพัทยามีไหมแต่ว่าชะอำมีแน่นอนค่ะ เพื่อนๆก็มาสะสมหอยชายทะเลไปทำเองหรือว่าจะมาเลือกเป็นหอยเม่นหรือว่าจะเป็นหอยสัง อย่างนี้เป็นหอยสังนะคะ ได้เลยนะคะสนับสนุนในการแต่งบ้านเพื่อความสุขค่ะ นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขไปกับป้าหน่อยด้วยนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นคอนเทนต์ตัวเอง 100% นะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ